โอ้ โอ้ลูกโอ้โอ้
กล้า กล้าหรือไม่ก็ได้เปิดประตูให้ป้าหน่อย เร็ว
แม่
โอ้ อาจารย์อยู่ข้างในทำไมไม่เปิดประตูให้อาเต
ไม่เปิดใช่ไหม
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วแล้วจะทำอะไรอ่ะ
ไม่เปิดใช่ไหม
อ้าว
มาเตรียมนี้ ดวงใจอุ้มมันตีไว้ มานี่
เออ อยู่กันลีๆนะ
จันจันเดี๋ยวก่อนดี
อ่ะวังวังอะมีแต่เรื่องมีแต่เรื่องอ่ะเรื่องเนี่ยเป็นเมียแห่งสวยแห่งสวยจริงๆ
แล้วถ้าฉันเป็นตัวสวยเฮียละเป็นตัวอะไร เล่นการพนันจนที่บ้านถูกตัดไฟ
ฮะ เรื่องพวกอะไรวะ จริงเหรออาเต๋
มา
มา มา
ใครสั่งใครสองเลย
มาพอแล้วมา
ใครสองเลยโอ้จะตีเลยตีเลย
มา พอแล้วมาพอแล้ว
เฮ้ย
เรือ ยังจะให้อ้วนไตก่อนยังงั่งเหรอฮะ
แล้วเคยมีใครฟังอ้วนบ้างไหม ว่าอ้วนเหนื่อยแค่ไหนที่ต้องหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวทั้งหมดเนี่ย พอมีเรื่องอะไรขึ้นมาก็เอาจะด่าด่าด่าอ้วน ใครเคยฟังบ้างไหม
แต่เฮียก็ไม่ควรเอาเงินกงสีไปเล่นการพนันนะ
หรือหุบปากไปเลยน่ารักอย่าคิดว่าอ้วนไม่รู้แล้วว่าลือทำอะไรไว้อะแรดๆอย่างลือนะระวังจะท้องไม่มีพ่อ
ช้ำคุยอ่ะเรื่องไม่ต้องมาพังเลย
พูดอะไรก็ผิด ไม่อยู่แล้วบ้านเนี้ยน่าเบื่อจริง
ไปเลยไปเลยจะไปไหนลูกก็ไปไปเลยเจ๊
มา
ทำอย่างนี้ไรไงอยากให้อาม่าตายใช่ไหม
มา มาไปนั่งก่อนมา
ทุกกระหน่ำ ให้ต้องย่ำบนทางที่โรยด้วยความโหดร้าย ทำได้แค่ประคองตัวเองให้เดินต่อไว้ ฝ่าฟันไป ให้ถึงวันนั้น เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส
แม่
เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไปใจต้องการขอแค่เช้าของวันใหม่ ที่ไขว่คว้ามานาน
ไม่เป็นไรนะลูก แม่จะไม่ยอมให้ลูกลำบาก
ความร้าวรานได้สัก
ก้าไม่อยากออกจากโรงเรียนนะแม่
แม่จะไม่ยอมให้ลูก เป็นเหมือนแม่ ลูกจะได้เรียนสูงๆแม่สัญญา
ป๊า
ไม่ต้อง เกลียว เกลียว
จ๋าซอ มีอะไรจ้าซอ ว้ายนายช่างทำไมมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอาเฮียเข้าไปข้างใน
จ้าซอ นายช่าง นาย
เฮีย เฮียเป็นอะไร
อ๋อนายช่าง
เฮียตื่นตื่นสิเฮีย
ไปกันเถอะ
เป็นเมียภาษาอะไรไม่รู้จักดูแลผัว
เฮียก็เป็นพี่ชายเธอไม่ใช่หรอ เธอก็ดูแลสิ
อัวจะไปฟ้องม้าก็ซ้อไม่สนใจเฮีย
แล้วอย่าลืมบอกด้วยล่ะว่าเฮียเมาเหมือนหมา ไปลูก
นายช่างเอาลุกลุกอู้ระวัง
เฮีย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ว่าใครมาเหมือนหมา
โอ๊ยนายช่างเข้าบ้านเลยโอ๊ย
เฮ้ย
จัน จัน
ยิ่ง
จัน เป็นอะไรหรือเปล่า
จันไม่ได้เป็นอะไร จันว่าเราอย่าคุยกันอีกเลยนะยิ่งนะ
ทำไมล่ะ ก็ เราไม่ได้ทำอะไรเสียหายนี่
แต่คนอื่นเขาไม่ได้คิดอย่างเราอะ
โอ้ยนางแพศยาแท้มึงก็นั่งกับชู้นี่เองฮะมึงก็ไม่สนใจกูอ่ะ
นี่
เฮียเฮียหยุดนะ
เฮ้ยอีอีโลกพก
นี่คุณ คุณกำลังเข้าใจผิดนะ ผมกับจันเราไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะ
มึงรู้ว่ากูคิดอะไรอ่ะ
ผมกับจัน เราเป็นเพื่อนที่ปรารถนาดีต่อกันเท่านั้น
มึงไปหลอกเด็กเลยประหลัด กูเห็นตามตาของกูมากี่ทีแล้ว พวกมึงคิดว่ากูโง่มากนั่นไงที่ทนเลี้ยงลูกพวกมึงสองคนมาจนโตอ่ะ
นี่นี่เฮียพูดอะไรฮะ
ก็หมายความว่าลือเนี่ยสวมเขาให้อ้วไง
จะบ้าหรือยังไงฮะ
ดวงใจเป็นลูกมันใช่ไหมเป็นลูกมึงใช่ไหม
นี่เฮียเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
พูดอะไร ให้เกียรติเมียตัวเองด้วย คุณดูถูกผมยังไม่พอ คุณดูถูกเมียที่อุ๊บ
ยิ่งพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ ยิ่งไปเถอะ ไปเถอะ
เฮ้ยมาดูกันเร็วเมียอ้วนมันมีชู้ มันเห็นว่าอ้วนเนี่ยจะหมดตัวมันก็เลยนัดชู้มาที่เนี่ย
เฮีย
แล้วดูนี่ มันยังปล่อยให้ชู้มาต่อยอ้วนอีก
เฮีย
โก เหล้ามาขวดดิ
เฮีย เฮียไปทำอะไรมา ทำไมหน้าเป็นแบบนี้
นี่นึกมันลงพูดแล้วไปเอาของยามาเร็วๆอะไรจอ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 นั่งก่อนนั่งก่อนไอ้ยา หรือไปลงอะไรมาวะ อ่าเดี๋ยวเอาเหล้ามาให้เลย
เฮีย ทำแผลหน่อยนะเฮีย เฮีย ฉันขอโทษ เฮียเจ็บมากไหม
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไป